พระเอกน้องเอส รับบทเป็นขุนวิชัยนะครับ ไอ้หนูหวัดดีท่านผู้ชมไม่ต้องร้องไม่ต้องพูดลำนิดหน่อยพอ พอไปแค่สังเกตว่าเราเป็นลิเกลำ นะครับ แล้วก็นอนเนี่ยครับ สงสัยจะไม่ได้พูดได้ร้องซะมั้งจะโดนฆ่าซะแล้วครับเนี่ยทีนี้ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชมการแสดงกันต่อ น้องเอสรับบทเป็นขุนวิชัย มานะครับเฟื่องฟ้า ในมือของเธอมีอาวุธมาด้วยครับนี่
เพราะเป็นคำสั่ง ของพี่ตัว
มาใหม่ๆพี่น้อง
ใจ สั่น
มาใหม่ๆบอก
ละลัวแท
กรรมการ
บ
กรรมการที่แจก
ลม ละลา
แ
ย
จกทุกแจกแผ่นทอง
ขอพ่อคุณ
แจก แผ่นทองพี่น้องวันนี้มากันแต่เช้า
พี่ชัย
วันนี้วันรองสุดท้อง
ให้
รองสุดท้าย
อภัย
วันพรุ่งนี้
เมียเผลอที่
ไม่ได้การ
เมียมันชั่วแต่ผัว แสนดี
วันพรุ่งนี้มันรองลิเก เป็นพนมสุดหล่อหนุ่มใหญ่แห่งเมืองสิงห์บุรี
สำหรับวันนี้ จะเป็นฆาตกร
ออกประเทศ
คุณพิชัย ยกโทษให้เมียด้วย
หวังจะเอาชีวิตครับท่านผู้ชมครับ แต่แล้วเธอต้องหยุดยั้ง
นะครับพี่น้อง
การเอาชีวิตของขุนวิชัยครับ
นะครับก็เวลาก็3 ทุ่มนิดๆนะครับก็ถ้าว่านู่น 4 ทุ่ม
สิ่งที่เธอทำ เลยครับ
กว่า5 ทุ่มก็คงจะ
พี่คุณพิชัย
หมด ในรอบคืนวันนี้พรุ่งนี้ก็
ยกโทษให้เมียด้วย
แล้ววันพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นวัน
เฟื่องฟ้าไม่อาจที่จะฆ่าผัวได้ ที่คุณพิชัยไม่ได้มีความผิดอะไรเลย
เป็นวัน บันไดเนี่ย
พี่เป็นคนดี
ผมรู้ใจ
เป็นพ่อของลูกที่อยู่ในท้องของเฟื่องฟ้า
เนาะทันทีตรงนี้ก็ต้องไป
แต่เราทั้งสองคน ไม่น่าสักมา ต่อกันน้อยนัก ไม่อาจที่จะอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียเหมือนกับคนอื่นก็ได้ ถ้าชาติหน้ามีจริง เฟื่องฟ้าขออธิษฐาน ขอให้เฟื่องฟ้าที่เกิดมาเป็นคู่รักของพี่ขุนพิชัย อย่าได้เป็นคู่กรรมเหมือนกับชาตินี้เลย สำหรับชาตินี้ ความรักของเราทั้งสอง หากจะต้องมีการตายเกิดขึ้น เฟื่องฟ้าและลูกในท้อง จึงขอยอมเป็นผู้ที่เสียสละ ยอมรับผิด ตายแทนที่คุณพิชัยเอง ขอให้คืนนี้เมียนอนใกล้ๆผัวเป็นคนสุดท้าย อย่ากอดในที่คุณพิชัย
เด็กครับ เธอไม่สามารถที่จะเอาชีวิตของขุนพิชัยได้ ในเรื่องลิเกเธอมีผัวเด็ก นอกเรื่องเธอมีผัวมีอายุ แถมยังเป็นเบาหวานอีกครับ ส่วนทางด้านขุนพิชัยเนี่ยเขารู้ตลอดครับพี่น้อง รู้แม้แต่กระทั่งว่าเมียของเขาจะมาเอาชีวิต เขาจะทำอย่างไรครับพี่น้องติดตามรับชมบทบาทจากพระเอกน้องเอฟกันต่อครับนี่ แต่เขามีตัวเลือกเขาอาจจะทิ้งได้ครับนี่ครับ
แกล้งหลับ ทำไม่รู้ เพราะหวัง จะดูใจเมีย ไอ้คุณพิชัย ยืนใจเสีย เมื่อมองเห็นเมียไม่ชั่ว แต่ วันนี้ เธอไม่ค่า คงมี วันหน้าสักวัน ถ้าหากผมรู้ไม่ทัน ต้องมีสักวันข้าผัว เรื่องเอาชีวิต น้องคงไม่เว้น เพราะเห็น พี่เป็นศัตรู ผมอยากจะถามคนดู ที่มานั่งกันอยู่ ทั่ว ใจรักเป็น มีย จึงเชียร์ให้ทิ้ง สำหรับผู้หญิง น่ากลัว
อยู่ระหว่างการตัดสินใจครับ ถ้าว่าเขาอยู่ต่อนะครับเขาต้องเสียชีวิตแน่นอนครับเขาจะทำอย่างไร กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น
ผมมองหน้า เฟืองฟ้า น้อง เธอ ตั้งท้อง7 เดือน เมื่อคืนวาน ยังปวดเตือน เมื่อแสงเดือนสลัว เสียดายนะ โอ้ รักเอ่ย ถ้าอยู่ ด้วยเลยพี่คงไม่รอดเสียดายแม่เมีย เคยกอดก็มาเป็นยอดเมียชั่ว เสียดายแม่เมีย เคยอุ่น ของไอ้คุณ พี่ชัย พี่จังต้องพลา จากไกล พอลิ้นหัวใจ สลัว จะพาท้อง เอาเลือดในอก เป็นมรดกส่วนตัว
แล้วขุนวิชัยตัดสินใจ พาท้องเมียครับพาลูกสาวแฝดหลบหนีครับ
ไอ้วิชัย
หานองมาไม่ทันดูใจกันแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ ที่เฟื่องฟ้าเป็นเมียเขาหรือเปล่า มันทำด้วยอะไร พญาผานอง ที่ข้าต้องทำแบบนี้ เป็นเพราะพวกท่านบังคับให้ข้าต้องทำ ปล่อยข้าพเจ้ากลับสู่แผ่นดินลานาไทยซะ มึงจะกลับลานาไทยได้ ก็แต่เมื่อมันตายแล้วนั้นฆ่ามัน เอ้ย เฟื่องฟ้า เข้ามา ตามไปฆ่ามัน
ออกหนักตายซะแล้วครับ
สู้ไม่ไหวจริงวะ
ตายนี่ค่าตัวจ่ายครึ่งเดียวเลยครับ ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับสำหรับฉากนี้